สีอะไรคะ ฮะ โอ้ pink สีชมพู blue สีฟ้า สีฟ้า นะ โอเค เก่งจังเลย ไหน สี green สีเขียว อืม เจแปน อะไรเนี่ย อันนี้สีอะไรคะ หืม เจแปนอย่ากวนลูกอย่ากวน Orange สีส้ม ไหนสีส้มอยู่ไหน สีส้มอยู่ไหนคะ สี pink pink อยู่ไหน pink อ่ะ pink สีชมพู อยู่ไหนเออนั่นไง สี green green สีเขียวอยู่ไหนคะ โอ้ blue สีฟ้าอยู่ไหนคะ orange โอ้เก่งจังเลย วาวาเยี่ยมวาวาเยี่ยมก่อน วาวาเยี่ยมก่อนทำไงคะ